ต้องบอกว่าโชคดีมากครับผมที่ผมไปโตเกียววันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมพอดี คือนิทรรศการแสดงผลงานของ
โอ้โฮ
Mika Pikazo เซนเซเนี่ยเขาจัดที่ชิบูยะนะครับผม ซึ่งจัดวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
อืม
อืม มันแบบว่า โอ้โห จังหวะดีมาก
โอ้โฮวันสุดท้ายเลยเปล่าที่ไปอะ
ใช่ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยผมก็คือเพิ่งขึ้นขึ้นชินคันเซ็นเพื่อแบบไปธุระไปเตรียมของต่างๆ
โอ้โฮ
เพื่อเอออะไรต่างๆ ก็คือยังไม่ว่างเดินเที่ยวนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด ดังนั้นวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า เนี่ยผมก็ไปที่ต่างๆ มาบ้างแล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะไปดูนิทรรศการของอ่า Mika Pikazo เซนเซเลยนะครับ อธิบายก่อนสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จัก Mika Pikazo เซนเซคือใครนะครับผมก็ก็คือตัวอย่างภาพทางขวานี้นะฮะนี่คือด้านหน้าของนิทรรศการของเขา แล้วใครที่เอ่อใครที่เป็นแฟน VTuber นะครับผมก็คือคนที่ออกแบบหนูเบลนะฮะเบลฮากอสเบลของ โฮโล อี เอ็น นะฮะเผื่อใครนึกไม่ออกก็คือตัวละครตัวนี้
ถ้า ใคร ใครตาม VTuber รุ่นบุกเบิกคนนี้ก็คือหม่าม้าของคากุยะ ลูนะนะ VTuber ในตำนานอีกท่านหนึ่งที่เป็น VTuber ญี่ปุ่น
อ่ะ อันนั้นก็ด้วยอันนั้นก็ด้วยเออ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแปะภาพไอ้นี่ก่อน ฮากอสเบลที่เป็นเอ่ออ่า VTuber ตัวล่าสุดที่เจ้าตัวออกแบบละกันนะครับ
เออ แม้กระทั่งเป็นนัก เป็นนักวาดภาพ light novel ผลงานมหาศาลแบบปีหนึ่งวาด
อืม
ปีหนึ่งผมว่าวาดไม่ต่ำกว่าสิบเล่มอ่ะ
อืมอืมอืม
หมายถึงว่าเรื่องอ่ะไม่ถึงสิบ แต่ว่าจำนวนเล่มที่ออกอ่ะปีหนึ่งอ่ะผมว่าไม่ต่ำกว่าสิบเล่ม
นะ อืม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 
โหดมาก โหดจริงๆ
ครับ ครับ ใช่ แล้วก็อันนี้คือเจ้าตัวก็มีนิทรรศการแสดงผลงานเล็กๆนะฮะ อยู่ที่เอ่อชิบูยะนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปดู แล้วก็โชคดีตรงที่ว่านิทรรศการเนี่ยมันเข้าฟรี มันไม่ใช่แบบตอนที่เอ่ออ่าของอาจารย์วาดะอารุโกะที่แบบว่าต้อง
โอ้ อ๋อไม่แตกเหรอวะนั่น ต้องเสียเงิน
ต้องต้องเสียเงิน แล้วที่ถ้ายิ่งเข้าวันแรกๆเนี่ยต้องจองตั๋วล่วงหน้า ถ้าแบบว่าไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้าไปหน้างานก็คือไม่ได้เข้าอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็โอเคโชคดีที่เราได้เข้าไป
อืม
ซึ่งในนิทรรศการเนี่ยส่วนที่เขาโชว์มาเนี่ยมันจะมีผลงานหลายๆชิ้นที่น่าสนใจเว้ยเอ่ออย่างเช่น
อืม
ตัวตัวหลักๆเลยก็คือผลงานที่เขามาเป็นปริ้นบนอะคริลิกเว้ยเดี๋ยวนะผมแปะรูปให้ดูก่อนปริ้นบนอะคริลิก
แล้วอะคริลิกก็ยิ่งสีจัด ปกติใช้สีจัดจ้านเลยนะ อะคริลิกมันสะท้อนสีอีกนะ โอ้โห
ใช่ใช่
ชิ้นงานจริงนี่น่าจะจี๊ดจ๊าดน่าดู
คือ คือการจัดแสดงสไตล์งานจัดแสดงที่จัดแสดงบนนี้เนี่ยคือน่าสนใจมากตรงที่เขาเขาไม่ได้เลือกแค่ตัวผลงานเด่นๆมาแสดงอย่างเดียวเขาเลือกผลงานที่มันสามารถแสดงจุดเด่นออกมาได้เมื่อปริ้นลงบนอะคริลิกแล้วมันไม่ได้ปริ้นบนอะคริลิกชั้นเดียวไงมันปริ้นบนอะคริลิกแบบว่าที่แบบมี layer ของมันน่ะเออคือถ่ายภาพแบบนี้มามันทำให้แบบมันอาจจะทำให้ดูคุณดูไม่ออกนะแต่ว่าเอ่อเอางี้ทั้งซ้ายทั้งทั้งซ้ายและทั้งขวาของภาพที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้นะฮะตัวละครที่อยู่เล layer ด้านหน้าตัวละครคือตัวละครที่อยู่ข้างหน้ากับฉากหลังที่เป็นดอกไม้เป็นอะไรเงี้ยจะอยู่ layer ข้างหลังเว้ย
อืม พอดูออกอยู่เออ
ว่าง่ายๆก็คือ
ไอ้ภาพซ้ายดูออก
อ่า
ภาพซ้ายดูออกอยู่
อ่า
อืม เห็นเป็นมิติอยู่
ว่าง่ายๆก็คือ ภาพแต่ละชิ้นที่เขานำแสดงอ่านำเสนออยู่ในนิทรรศการเนี่ยมันจะมีมิติมี volume ของมันซึ่งแบบว่าเฮ้ยน่าสนใจมากเออแล้วมันทำให้แบบเราสามารถยืนคือเป็นงานที่ดูฟรีแล้วไม่ได้นำเสนอผลงานจำนวนไม่ได้เน้นปริมาณเยอะมากอะแต่แต่ละแต่ผลงานแต่ละชิ้นน่ะ มันมีการ decoration เพื่อการนำเสนอที่แบบน่าสนใจมากคือไม่ใช่แค่เซฟภาพนี้แล้วไปเปิดในคอมคือจบอะแต่แบบเฮ้ยการที่แสดงเขาแสดงอยู่ในในนิทรรศการตรงนี้มันน่าสนใจแล้วมันทำให้เราแบบโอ้เราสามารถยืนดูอะไรที่อยู่บนภาพนี้ได้นานมากๆเว้ยภาพหนึ่ง ซึ่งก็แบบเออเจ๋งดีว่ะมิน่าละคนแม่งเข้ามาแล้วแบบไม่เดินออกไปสักที <laughs> คือคิวคิวค่อนข้างยาวฮะในวันนั้นที่ไปมานะคิวค่อนข้างยาวแม้จะเป็นช่วงกลางวันที่แบบยี่สิบเก้าเนี่ยบางคนยังไม่หยุดด้วยซ้ำนะครับ
<laughs> แหม วันสุดท้ายด้วยเหอะคุณ
เออ
น่าจะมาตักตวงกันเต็มที่อ่ะอืม
ใช่ใช่ซึ่งก็แบบเออโอ้มีแบบปริ้นบนอะคริลิกอย่างนี้แล้วก็แบบเออเราได้เห็น volume ของผลงานเนาะคือมันมีหลายชิ้นด้วยนะมันก็แบบไม่ได้มีแค่ สองสาม ชิ้นอย่างที่เปิดให้ดูนะเนี่ยมีแบบเนี้ยเห็นไหมว่าข้างหลังเนี่ยเขาก็คือจะเอาติดตั้งดอกไม้เป็นกรอบๆไว้อะไรเงี้ยแล้วก็คือตัว layer ตัวละครที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็จะให้แบบเอ้ยเรามองเห็นดอกไม้ข้างหลังมันก็รู้สึกว่าเอ้ยภาพแม่งมีระยะของมันว่ะแล้วก็ตัวตัวอะคริลิกเขาก็ใช้สีที่แบบว่ามันไม่ใช่สีแบบใสๆอย่างเดียวแต่แบบมันมีสี สีแดงสีเหลืองอยู่บนนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้
อืม
ได้สีสันของภาพที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อ่ะมีอื่นๆอีกนะฮะ
โหดร้าย
อืม คือไม่ใช่เป็นกรอบแบบนั้นก็มีนะฮะมีเป็นแบบนี้ด้วยเดี๋ยวนะผมแปะให้ดูก่อน แบบนี้ก็มีนะ อันนี้ เนี่ยอันนี้เองก็
ไหน
อันนี้เป็นการเรียกว่าไงดีมันเป็นแผ่นอะคริลิกแบบหนานะครับแบบหนาโดยที่เอ่อไม่ได้เน้นมิติแบบแบบอันเมื่อครู่นี้แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบว่าฉากหลังจะจะปริ้นอยู่ด้านหลังของอะคริลิก แล้วก็ไอตัวละครที่อยู่ข้างหน้าจะปริ้นอยู่อีกด้านหนึ่งของอะคริลิก พูดอย่างนี้ get ปะ คือแผ่นคุณคิดนึกภาพซะว่า
พอเห็น ภาพ ภาพ ภาพพอมองออก
อะคริลิกเป็นแผ่นใสเป็นเป็นเหมือนกับว่าแผ่นไอแผ่นอะคริลิกใสหนาๆนะฮะแล้วมันปริ้นคือแผ่นแผ่นอะคริลิกมันคือปริ้นด้านปริ้นได้สองด้านเออ
พอภาพมองออก อือ ๆ
แล้วคือไอฉากหลังอ่ะไอฉากหลังอ่ะปริ้นด้านหลังเว้ยเออแล้วก็ตัวละครที่อยู่ข้างหน้าปริ้นด้านหน้าพอมาแปะตรงนี้ปุ๊บอ่ะมันก็จะเหมือนกับว่าเวลาเรามองไปปุ๊บเราจะเห็นแบบว่าตัวละครมันจะแบบโดดออกมาข้างหน้านิดนึงเออ
โดดมาหน่อย อืม
มันจะโดดเด่นออกมาข้างหน้านิดนึงซึ่งแบบว่าเออก็ดูสวยดีแล้วแล้ว แล้วด้วยความที่ตัวงานมันมันพอมันปริ้นบนอะคริลิกปุ๊บเนี่ยสีสันมันจะดูสดใสฉูดฉาดมากเออ ซึ่งแบบโอ้เจ๋งดีเจ๋งดีแล้วก็แบบยืนดูอยู่นานเหมือนกันนะฮะอย่างอันนี้ อ่าที่ที่โชว์อยู่ทางขวาก็คือรูปที่อยู่ทางซ้ายของในภาพสองอันนี้ถูกไหมส่วนรูปทางขวาจะเป็นอันนี้เดี๋ยวนะ
อืมใช่ ครับ
รูปทางขวาก็จะเป็นรูปนี้อ่า
ผู้หญิงผมสีอ่อนหน่อย
รูปทางขวาก็จะเป็นอันนี้ก็
ใส่วันพีซที่ไม่ใช่ชุดนักเรียน เออ
ใช่ใช่
เออ นี่
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอ่อการปริ้นลงไปบนนั้นแล้วเพื่อความสวยงามอย่างเดียวเหมือนกันคืองาน detail ของเขาอ่ะ ที่เอามาโชว์แต่ละอันนะคือ detail มึงโหดจัดๆอ่ะโหดมากๆอ่ะ คุณดูไม่ว่าจะดอกไม้หรือแบบไอ้ prop กรอบอะไรสักอย่างแต่ละอย่างเนี่ยคือแบบด้วยความเป็นมิติเรื่องของการเล่นสีของเขาอ่ะคือ เอางี้ปกติแล้วนะนักวาด นักวาดรุ่นปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยสังเกตดูว่านักวาดรุ่นใหม่ๆนะฮะจะเน้นการใช้สีแบบที่ มันจะมีความแบบสีสี สีพาสเทลหน่อยๆนึกออกป่ะเออนักวาดรุ่นใหม่ๆจะชอบใช้สีพาสเทลในการวาดรูปกัน ว่าจะมีความสีอ่อนๆแล้วก็ดูง่ายๆแบบว่าคลุมโทนจะแบบเออธีมนี้ภาพสีชมพูก็จะใช้สีสีเหมือนเหมือนกับทั้งภาพจะมีสีชมพูแบบฉาบไป ข้างบนอีกชั้นนึงอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นสไตล์ที่เราแทบจะไม่ได้เห็นจากงานของ Mika Pikazo เซนเซเลยคือ Mika Pikazo เนี่ยเป็นนักวาดที่แบบว่าใช้สีที่มีความแตกต่างของโทนสีอ่ะ อยู่ในภาพเยอะมาก แต่เขาใช้วิธียังไงคือเขาคิดได้ยังไงเนี่ยกับการที่เอาสีที่มันหลากหลายมากมายขนาดนี้มาใส่ในภาพเดียวแล้วทำให้มันไม่เละเทะอ่ะนึกออกป่ะ เออที่ผมกำลังจะสื่อคือแบบ การใช้สีที่แบบสีฉูดฉาดโหดๆของเขาอ่ะมันเอามา balance อยู่ในภาพภาพเดียวได้เก่งมากอืม นะฮะอ่ะแล้วไม่ได้มีแค่งานปริ้นอะคริลิกนะมันก็จะมีแบบงานที่เป็นเอ่อเขางี้
อา
อันนี้เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง เขาไป co กับเอ่อนี่ทางซ้ายนะเดี๋ยวกำลังเปิดมา เขาไป co กับศิลปิน อ่าศิลปินภาพเขาเรียกอะไรนะสีน้ำมันบนบนผืนผ้าใบบน canvas นะฮะเขาไป
อืม
co กับอ่าศิลปินที่ที่ถนัดงานแบบการใช้สีน้ำมันบน canvas อีกท่านหนึ่งอืมซึ่ง มันก็มีความแปลกๆดี มันได้ผลงานเป็นประมาณนี้เว้ย นี่
อา ๆ ๆรอดูๆติดไว้อยู่
เดี๋ยว ของพี่จินอาจจะขึ้น พี่จินดูผ่าน YouTube อาจจะขึ้นช้ากว่าที่ผมพูดนิดหน่อยนะ
อามาแล้วเจอแล้ว ๆโอ้
คืออันนี้เนี่ยนะฮะเอ่อเดี๋ยวนะอันนี้เนี่ย
วาดได้ยังไงอะ
จะเห็นว่าคือเป็นภาพ
วาดแบบไม่ได้ง่ายนะ
คือมันเป็นภาพที่เอางี้ก่อนคือมันเป็นภาพที่เขาวาดขึ้นมาวาดน่าจะวาดด้วยคอมนะครับผมแล้วไปปริ้นบน canvas อ่าบนบนผืนผ้าใบ
อ๋อ
แล้วก็คือเอาสีสีสีน้ำมันน่ะของนักวาดอีกของศิลปินอีกท่านหนึ่งอ่ะไปแปะเป็นจุดๆเห็นป่ะ คุณเห็นป่ะคุณเห็นจุดๆอยู่บนรูปไหม
อืมเห็น เห็น ๆ ๆ ๆ
เออ
เออ
อันนั้นน่ะคือเอาสีน้ำมันหยอดเข้าไปเพิ่มเว้ยซึ่งมันเลยทำให้แบบว่าเฮ้ยภาพมันดูมันดูมีอะไรมากขึ้นน่ะแล้วมันไม่ใช่แค่ภาพปริ้นบน canvas เฉยๆไงเพราะว่าตัวสีน้ำมันเองมันมีความหนามี texture ที่เป็นแบบเป็นนูนขึ้นมาหน่อยนึง ภาพมันก็เลยดูแบบมีมีอะไรมากขึ้นอย่างแบบอย่างสัมผัสได้นะครับเนี่ยอย่างอีกอันหนึ่งมีอันนี้อันนี้ด้วยนะ
อื ม
เออ แน่นอนครับแล้วคุณคุณจะเห็นคุณเห็นป้ายสีดำๆข้างล่างไหมคือมันเป็นป้ายบอกว่าภาพนี้ขายราคาเท่าไหร่เว้ยซึ่งทุกอันน่ะ
อืม
ล้วนแปะโซเอาหมดแล้วคือมีคนรออยู่แล้ว รอจับจองเป็นเจ้าของหมดแล้วนะฮะ
<chuckles> จะเหลือเหรอมา มาวันสุดท้ายจะเหลือหรือ <chuckles>
ต้อง ไม่เหลือไม่เหลือนะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวนะผมดูก่อนที่ถ่ายไว้มีราคาลงไหม เหมือนจะไม่มีบางอันนะมีเว้ยแต่บางอันไม่มีอย่างอันที่เป็นแคนวาสกรอบๆแบบที่ใส่ดอกไม้ข้างหลังเมื่อครู่อ่ะเอ่อขายเป็นแสนเยนเลยนะเออหลักแสนเยนอยู่ซึ่งก็แบบว่าโอ้ขายกันราคาโหดเหมือนกันนะครับ นะซึ่งนิทรรศการเนี่ยก็แบบว่าโอ้ขายขายผลงานกันแบบว่าดูเดือดมากนะครับ
คนโหด <chuckles>
อ่ะแล้วไม่ได้มีแค่แค่เป็นพวก illust แบบสีปกตินะมันมี illust แบบแปลกๆด้วยเว้ยคืออันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรูปหนึ่ง
อืม ยังมีแปลกกว่านี้อีกเหรอ?
อ่ะภาพที่ผมกำลังเปิดอยู่ นะฮะคุณรอดู
โอ้โฮ
คือ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไปกด เอา เอา เอากรดไปกัดใช่ไหม?
ใช่ ใช่
เอากรดไปกัด เออ เคยเล่นอยู่
เอากดไปกัดซึ่งแบบแม่งจะได้เป็นภาพแบบว่าเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะเอ่อที่มันที่มันมีการ
อืม
ที่มันเป็นภาพแบบดำๆอย่างเดียวเลยอ่ะเออก็แบบว่ามัน
ใช่
คือในนี้เขาเขียนว่ามันเป็นเป็น ยู วี print บนแคนวาสอะไรแบบนี้เออแต่ว่าเขาเขาก็ทำให้มันเป็นไปกัดเหมือนเป็นแบบว่าเป็นเป็นไปกัดบนสีดำอ่ะไปกัดสีขาวบนสีดำประมาณนั้นอ่ะเออ
อืม อ๋อ ใช่ ๆ อือๆ
กัดกระจกแบบเนี้ยแล้วมันถ่ายรูปยากมากเว้ยมันถ่ายรูปให้ออกมาดูดียากมากนึกออกป่ะเออ
เข้าใจ ใช่เข้าใจๆมันสะท้อนหมด มันสะท้อนหมด
มันสะท้อนหมดไงใช่แล้วเขาขายแล้วเขาขายกันแบบว่าขายกันเบิ่มๆอ่ะซึ่งบางอันก็คือขายออกไปแล้วอ่ะในราคาแบบอันละสี่แสนเยนอ่ะคุณ
มันออกมาไม่เห็นลาย อืม
เออสี่แสนเยนก็คืออันละแสนกว่าบาทอ่ะคือแบบนี้เนี่ยพวกนี้คือคือแบบขายกันไปแล้วนะเออ
โอ้
เนี่ยเนี่ยดูดูอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวนะผมมีมีอันนี้ใกล้ๆให้ดูนี่ นี่รูปนี้รูปนี้นะฮะเดี๋ยวรอมันขึ้นมา อ่าอันนี้ชื่อภาพ Fly Me to the Moon นะครับสี่แสนสี่หมื่น เยนนะครับ
จะเหลือหรือ
ซึ่งแบบโอ้โห
แม่เจ้า
ก็คือโซเอาไปแล้วนะก็คือรอรองานเลิกก็คือเจ้าของก็เก็บกลับเข้าบ้านได้เลยนะกลับไปบูชาได้นะครับ เนี่ยมีมีผลงานที่แบบเป็นประเภทประมาณนี้นำเสนออยู่ประมาณอยู่ สองสาม ชิ้นนะครับ ซึ่งก็แบบโอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมากนะฮะนี่
ว่าไปแล้ว
เนี่ยเป็นไง
ข้างหลัง ไอ้ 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 ไอ้ภาพก็น่าทึ่ง ไอ้ ไอ้ฉากข้างหลังมันคืออะไร มันไม่ใช่ มันเป็น มันเป็นกำแพงสิ กำแพงวาด
อ่ะเป็นบิลบอร์ดไอเป็นบอร์ดธรรมดาครับเป็นไอไอเป็นอ่าบอร์ดธรรมดาเฉยไม่ไม่มีอะไรนะฮะ
อ๋อ บิลบอร์ดนะโอเค ๆ เออ เออ แต่ก็สวย ๆ คือ คือเหมาะดี
เออเขาก็เลือกบอร์ดที่แบบว่าเออมันมันนำเสนอได้คู่กับสไตล์ของเขาเนี่ยได้น่าสนใจดีซึ่งแบบโอ้เจ๋งมากนะฮะ คือมามาเนี่ยแบบเข้าเข้าฟรีแล้วรอคนรอคิวเข้าข้างในนานพอสมควรแบบรออยู่ครึ่งชั่วโมงได้แต่ว่าแบบเข้าไป มีผลงานไม่กี่ชิ้นให้ดูแต่แบบ
ครึ่งชั่วโมงไม่นานนะ <chuckles>
ไม่น่าผิดหวังเลยนะฮะสุดยอดมาก
อืมครึ่งชั่วโมงไม่นานอะ คุ้ม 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 ครึ่งชั่วโมงคุ้มมาก
ๆใช่ใช่นะก็นี่คือแบบ
ผมเชื่อว่าบอลอยู่
นะ
สาม สองสาม ชั่วโมงหรือเปล่า ถ้า ถ้าไม่มีติดอะไร
คือประเด็นคือคือผมไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างในนิทรรศการไว้เยอะนะแต่ว่าคนมันเบียดมากเว้ย
ติดใช่
เอางี้อย่าง
ไม่แปลกใจเลย
อย่างรูปที่เปิดเปิดให้ดูข้างหน้าเนี่ยคือนี่คือแบบจุดจัดแสดงคือแบบคนที่ที่เขายืนกันอยู่นี่คือแบบเขาเขาเขาเข้าคิวอะไรกัน
รอใช่ไหม
เขาเข้าคิวรอไปถ่ายรอไปถ่ายรูปคู่กับ
รอเข้า
Mika Pikazo เซนเซ
โอ้โฮ ตัวจริงไปด้วย
ตัวจริงอยู่ในนิทรรศการด้วยเว้ยเออ
เย็ด โอ้โฮ อย่างงี้บอลก็เห็นแล้วสิ
เห็นแล้วเห็นแล้วผมโพสต์ลง Facebook ตัวเองไปหลายคนน่าจะเห็นถ้าใครเป็น
ว้าว
friend ผมหรือติดตามผมก็น่าจะเห็นอยู่ว่า
อ๋อ
ผมยืน
อืม
ณตอนนั้นเว้ยผมก็แบบไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขามาผมก็งงว่า เขารอคิวอะไรกันวะคือแค่ซื้อของอะไรแล้วแล้วทำไมทุกคนถึงมาถ่ายรูปกับอีอีเจคนที่แบบว่าเป็นเหมือนสาวฮาราจูกุคนนึงมายืนอยู่ตรงนี้ซึ่งแบบว่าใครวะแล้วเราก็แบบเอ้า
ใครวะ <laughs> โอ
สรุป้ นี่เขานี่กูยืนกูยืนอยู่ห่าง Mika Pikazo เซนเซอยู่อยู่ฟุตกว่าๆเองเหรอเนี่ย
เย็ด
เราก็แบบว่าเชี่ยเชี่ยเมื่อกี้
อ๋อเขารอถ่ายรูปใช่เปล่า ไม่นั่นใช่เปล่า ก็คือเอา เขาซื้ออะไรของเขาไปเซ็นถ่ายรูปปกติเหมือนดาราทั่วไป
ใช่ใช่มาแบบเขามาเขาก็มาเดินเพ่นพ่านอยู่ในนิทรรศการแล้วก็แบบถือมือถือ
เออ อืม
ของเขาถ่ายรูปอ่าไอ้คนที่แบบมาต่อคิวโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาแบบเออเขาก็เหมือนกับสนุกสนานกับการได้เห็นว่าเออมีคนมา มาดูนิทรรศการนี้เยอะขนาดไหนนะอะไรเงี้ยซึ่งแบบโอ้ อ๋อนี่อ๋อสุภาพสตรีท่านนี้คือ Mika Pikazo เซนเซเองเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะแบบว่าตกใจนิดหน่อยอืมคือ คือต้องอธิบายก่อนสำหรับคนที่
อา
อ่าไม่ไม่รู้จักผลงานอ่าไม่รู้จักนักวาดท่านนี้มาก่อนนะครับก็คือ นักวาดญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองถูกป่ะเออจะแบบไม่ค่อยแสดงตัวว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนบางทีไม่เปิดเผยหน้าตาหรือบางคนคือชื่อที่เราเห็นกันเป็นนามปากกาอย่างเดียวด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะ
อา อืม
แต่ว่า Mika Pikazo เซนเซเนี่ยอาจจะไม่ได้เผยชื่อจริงก็จริงแต่ว่าตัวเองเนี่ยเขาไม่ค่อยปกปิดโปรไฟล์ตัวเองมากนักอืม
อืม
ในในนิทรรศการอ่ะมันมีป้ายบอร์ดอันหนึ่งผมไม่ได้ถ่ายมาพอดีคนมันคนยืนตรงนั้นเยอะเลยเข้าไปแทรกถ่ายไม่ได้แต่พอจะเห็นแบบว่าตัวตัวหนังสือที่มันอธิบายบนบอร์ดนั้นหน่อยก็คือเขาอธิบายเป็นโปรไฟล์นักวาดของเขานะครับว่า Mika Pikazo เนี่ยเกิดปีหนึ่งเก้าเก้าสามอืม แล้วก็หลังจากจบการศึกษาชั้นมัธยมปลายเนี่ยก็ไปเรียนต่อที่บราซิลเออ
โอ้โฮ
เออแล้วจากนั้น
มิน่าล่ะ โอ้โฮ งาน Samba Carnival ฉูดฉาดมาก <chuckles>
อ่าใช่ใช่ใช่นะฮะก็คือไปเรียนต่อที่บราซิลอยู่ประมาณแบบ
อืม
อ่าสองปีกว่าๆนะฮะจากนั้นก็คือ
โอ้โฮ
คือตอนนั้นเนี่ยก็คือแบบไปศึกษาพวกศิลปะในอเมริกาใต้มาอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จากนั้นนะเขาก็ค่อยกลับมาในอ่ากลับมาสู่ญี่ปุ่นแล้วก็เป็นนักวาดประมาณนั้นอืม ก็คือได้เห็นว่าเออเห็นประวัติเขาว่าโอ้ก็น่าสนใจดีเนาะอะไรเงี้ยมาพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็หลังจากหลังจากวันวันจัดนิทรรศการแล้วอ่ะเซนเซเองเขาก็ลงรูปใน Pixiv เว้ยเดี๋ยวผมผมลืม save มาเดี๋ยวผม save ให้ดูนะเดี๋ยวผมแปะให้ดู เขาก็โพสต์ภาพผลงานตัวเอง อ่าที่เกี่ยวข้องกับนิทรรศการเนี้ยใน Pixiv เดี๋ยวผมโยนให้ดูเลยว่าเขาเขาลงแบบไหนแล้วแบบมันเจ๋งมากเว้ย เดี๋ยวนะ
คือแกครบเครื่องจริงๆนะวาดวาด illust ก็ได้
เออ
วาดการ์ตูนก็ได้ วาดการ์ตูน
ใช่ไหม
แกไม่ได้วาดเป็นเรื่องนะแกแกวาดเป็นการ์ตูนสั้นๆเนี่ยแต่แกวาดได้แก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 เห็นเคยเห็นแกวาดอยู่แกก็วาดได้
อ่าใช่ใช่ใช่นะครับ
อืม ออกแบบตัวละครเฉยๆแกก็ทำได้
เนอะ
ทำปกซีดีก็ทำได้โอ้เกินไปแล้วคนเรา
อืม
<chuckles>
ใช่แล้วอันนี้ก็คือมีภาพที่เหมือนกับว่าเจ้าตัวเขาวาดเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้วเขาก็เขาก็หลังจากนิทรรศการจบไปเนี่ยเขาก็ลงภาพนี้เพื่อขอบคุณแฟนๆเว้ยซึ่งแบบว่าแต่ละภาพคือเจ๋งมากผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนี่นะ คือพอดีรูปที่แกลงแม่งคุณภาพแบบว่าคุณภาพแบบใหญ่มากผมก็เลยต้องย่อรูปแป๊บหนึ่งขอเวลาสักครู่
ภาพ และ <chuckles> ไม่ได้
นะ นี่นี่นี่
อ๋อมีรูปขอบคุณด้วยนะถ้าแถมลงแบบใหญ่ด้วยนะ
แล้วรูปขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณธรรมดาไงคุณคืองี้ รูปที่กำลังเปิดอยู่นะอ่ะพี่จินรอดู
อืม
คือเป็นรูปที่ถ่ายในในนิทรรศการของเขาแต่เขาวาดตัวละครของเขาอ่ะไปยืนอยู่ในนั้น แล้วคุณดูรูปที่มันขึ้นมานะฮะ
หมดตาเก่งเกินไปแล้ว
คือแบบเอาเวลาไหนไปนั่งวาดวะเนี่ย แค่ คือนิทรรศการอ่ะมันต้องจัดขึ้นมาก่อนถึงจะถ่ายรูปมาได้ถูกป่ะแล้วการจะวาดตัวละครเติมไปในเนี้ยมันก็ต้องแบบมันต้องมีรูปแล้วไงและแปลว่าเขาอ่ะวาดตัวละครเหล่านี้วาดภาพเหล่านี้ออกมาในช่วงระหว่างที่นิทรรศการกำลังจัดอยู่ ซึ่งแบบว่าว้าวเซนเซ ไม่ธรรมดานั้นเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นรูปที่เปิดอยู่ไหม
อึ้งแดก
เนี่ย อึ้ง <laughs> เงียบพี่จินเงียบไปละ
อ๋อนี่คือสองรูปอ๋อเปล่าเปล่าสองอ๋อมันสองรูปดีเนาะใช่ป่ะมัน
สองรูปเป็นสองรูปฮะรูปซ้ายรูปขวา
หรืออันนี้รูปเดียวเขา โอเคเออเออกำลังเออกำลังมองอยู่โทษทีโทษทีไม่ได้ผมไม่เคยเห็นภาพนี้ไงก็เลยเสียเวลามอง
นะฮะ อ่า
<chuckles>
ก็คือ
วิจารณ์ไม่ออกเลยอึ้งแดก
นะหรืออย่างแบบไอ้มุมที่เป็นไอ้ภาพที่เป็นแบบกัดสีกัดสีเหมือนกัดกระจกอะเมื่อครู่เนี่ยก็ใส่ตัวละครลงไปอะไรเงี้ยก็แบบโอ้
<chuckles> โอ้โห <chuckles>
ซึ่งแบบโอ้เราเราก็เห็นแล้วก็ประทับใจนะครับว่าแบบเซนเซเขาอุตส่าห์วาดภาพขอบคุณคนไปเที่ยวนิทรรศการนะครับส่วนผมเองก็เอ่อวันนั้นคนมันเยอะนะฮะแล้วก็แบบเห็นคิว
เนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
เห็นคิวผมก็ยอมแพ้ละนะ
ถ่ายรูปยากจริงในรูปดูดูดูรูปนี้ของอาจารย์ดิเห็นไหมรูปออกรูปรูปดูไม่ชัด
ใช่ใช่ถ่ายยากครับใน
เงาบังเออถ่ายยาก
ในนั้นถ่ายยากแล้วคนแน่นกันหมดทั้งทั้งทางเดินนี่คือผมพยายามถ่ายโดยไม่ให้ติดคนมานะก็แบบค่อนข้างจะถ่ายยากพอสมควรนะครับผมอืม ประมาณนี้สำหรับนิทรรศการนะฮะซึ่งก็
โอ้แต่ถ่ายเก่งจริงบอลถ่ายนึกว่าแบบคนดูน้อยอ๋อไม่ใช่จริงๆมันเบียดมากเลยใช่ป่ะ
นะ ในนั้นก็คือไปเดินอิสระไม่ได้ทุก
ไม่ได้แบบในภาพใช่ไหม
อันนี้จุดที่ถ่ายมาคือไหลอ่ะไหลไปตามแบบแถวเหมือนเหมือนคุณเข้าแถวเข้าสวนสนุกอ่ะแล้วคนก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าค่อยๆกระดึบไปทีละก้าวกระดึบไปทีละก้าวถ่ายอ่ะอ่ะกระดึบถึงมุมนี้อ่ะถ่ายกระดึบถึงมุมนี้อ่ะถ่ายอะไรเงี้ย
โอ้ <laughs>
จะเป็นแบบนั้นเว้ยเออ
เห็นภาพเลยเออ
นะครับ
แบบแบบอาจารย์แถวอาจารย์มิกะประมาณนั้นใช่ไหม จริงๆภาพจริงๆที่เกิดขึ้น
เออเออเออประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับอ๋อมีอีกอันนึงมีอีกอันนึงผมลืมผมลืมมีภาพอ่าปริ้นบนอะคริลิกอีกอันนึงที่ผมว่าก็สวยดีนะครับแต่เนี้ยมันถ่ายออกมาแล้วมันมองเห็นยากไปนิดนึงเว้ยผมก็เลยเมื่อกี้ลืมพูดถึงเกินนี้นะฮะคือมันเหมือนเป็นภาพที่
อ่า
ยังไงวะเอ่อ
อืม
เหมือนปริ้นมาเพื่อจงใจใช้กับฉากหลังสีน้ำเงินเว้ย
สะท้อนด้วย
คือเหมือนกับว่าเว้นเว้นไม่เป็นไม่ปริ้นสีแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเหมือนลดเหมือนลดไอ้นั่น
อยู่แล้วล่ะ
opacity ลงหน่อยนึงอ่ะเออเพื่อเพื่อให้มันได้เกิดความแบบบลูบลูแบบเนี้ยซึ่งแบบเออก็แปลกดีนะฮะ เจ๋งดีเจ๋งดีอืม
อืมต้องเห็นต้องเห็นภาพจริงเนาะเอาถ่ายภาพออกมามันดูยากหน่อยนึงยากจริงด้วย
ใช่ใช่นี่ดูยากครับถ่าย
แบบที่บอลบท
ถ่ายออกมาถ่ายถ่ายแล้วดูยากมากนะก็เลยแบบเออให้ดูเป็นประมาณนี้แหละสำหรับบรรยากาศของนิทรรศการในวันนั้นนะครับ
อืม
นะ นี่ก็คือนิทรรศการโชว์ผลงานของ Mika Pikazo เซนเซฮะที่ผมได้ไปมานะฮะก็คือถือว่าเป็นอีกนักวาดอีกท่านหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากนะครับแล้วก็ยังติดตามผลงานเจ้าตัวอยู่แล้วก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าไอ้ Fire Emblem ที่ที่เจ้าตัวเขา
เอ็นเกต
เขาออกแบบตัวละครเนี่ยตัวละครมันจะฉูดฉาดได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยนะเออเอาเป็นว่าใครที่ติดตาม เอ่อติดตามเจ้าตัวอยู่แล้วก็ลองไปตามดูผลงานเขาละกันนะครับแต่ว่าใครที่ไม่เคยติดตามมาก่อนเดี๋ยวผมจะลง Pixiv กับ Twitter ของเขาไว้ให้ในเอ่อในแชทนะเดี๋ยวผมแปะก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ
น่าสนใจน่าสนใจแกคนคนคือแกทำ character แนวแนวนี้เก่งอยู่แล้วแหละดูดูตั้งแต่มีแกมี
อืม
Fate Grand Order ให้ปฏิไปทำให้
อ่ะมีเซเซโชนกงด้วยอ่ะใช่ใช่นะครับ
มีนั่น มีเออ ใช่ มี Star Ocean ที่คนไม่ค่อยเล่นกันแกก็ไปทำให้นะแต่ว่าไอ้พอดีผมได้เล่นเกมนั้นไงคือแกเป็นคน
อืม อืม
ตีโจทย์ตัวละครเก่งมาก
อืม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 
ดูนะอืมแต่หมายพูดไม่รู้จะชมไม่รู้ชมเหมือนไม่จริงใจเลยจริงเว้ยแกเก่งเก่งจริงๆแบบโอ้ย
ครับ <laughs>
Fire Emblem Engage นี่แบบ ไอ้นะ
อืม
ตอนแรก คนคนด่าด่าไม่ขึ้นนะ <laughs> คนด่า
ครับ
คือ Fire Emblem มันเป็นเกมที่อะไรนะมีความอนุรักษ์นิยมระดับหนึ่งถึงแม้จะเปลี่ยนรูปรูปแบบอยู่อะคือใครอะไรใหม่ๆมาก็จะโดนด่าหมดแหละแต่ด่าด่าแกไม่ขึ้นจริงๆ <laughs> คนปั่นปั่นไม่ขึ้น
นะ อืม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 ครับ
ขนาดออกแบบเอ้ยผมยังยอมรับเลยว่าดูแปลกแต่ไม่ได้แย่ขนาดที่เขาว่าหรอกผมว่าพอดูดูไปมันก็สวยเองอะ
ครับ
ซึ่งแกผมว่าแกคิดคือมันมันมีเรื่องของ คือมันตอนเห็นแต่คาแรกเตอร์อาจจะดูแปลก ๆ บ้าง แต่พอตัวเกมออกมาแล้วมันรูปแบบมันอะไร คือแกคิดมาหมดแล้วแหละ คือรู้เลยว่าแกคิดอะ
ใช่ไหมล่ะนะ
อืม ใช่แล้ว โอ้โฮ จะได้เห็นแบบ Fire Emblem ตัวเก่า ๆ ที่แกมาออกแบบใหม่นี่ผมตื่นเต้นมากเลย นี่รอดูอยู่เลย <chuckles>
นะนะนะ
จริง ๆ ก็เห็นครบแล้วล่ะ แต่ว่า โอ้โฮ รอเกมออกก็ดูว่าตัวละครที่แกออกแบบจะออกมาเป็นเกมยังไง น่าสนใจมาก
ครับ ครับผม
อืม
โอเคครับอันนี้ก็คืออ่าส่วนของนิทรรศการอ่ามิกะปิกาโซเซนเซนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ
<chuckles> นี่เลย ภาพเซจัง
อ่าเมื่อครู่ก็เปิดภาพเอ่อเซชโนกงซังนะฮะก็คือตัวละครใน
เออ
Fate Grand Order ที่ตัวออกแบบนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คืออ่านิทรรศการที่ได้ไปมาก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วก็
อืม
commentary ให้ได้เห็นกันที่จริงแล้วผมภาพที่
อืม
ให้ดูเมื่อครู่เนี่ยจริงๆผมโพสต์บางส่วนไปในเพจไปแล้วนะก็น่าจะเห็นกันหลายวันก่อนแล้วนะครับแต่วันนี้ก็อยากจะเอามาเล่าไงว่าเฮ้ยแค่ภาพที่ลงเฉยๆเนี่ยบางอันถ้าไม่ได้อธิบายให้ชัดเจนว่าแม่งแบบแม่งเป็นยังไงอ่ะมันบางทีก็อาจจะนึกภาพไม่ออกกันนะฮะแล้วก็ได้ได้บอกเล่าด้วยไงว่าเฮ้ยเราได้เจอเซนเซตัวจริงด้วยนะแล้วเขาเป็นคนประมาณไหนยังไงเอออันนี้ผมไม่ผมไม่ลงภาพเซนเซให้ดูนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ปิดปกปิดบังตัวเองนะแต่ว่า
อืม อืม
อธิบายก่อนเผื่อใครจะอยากรู้ก็คือ เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่ออกแบบตัวละครสีสันฉูดฉาดใช่ป่ะ เจ้าตัวก็อยู่ในลักษณะของตัวละครที่สูฉูดฉาดด้วยการแต่งตัวของเขาอยู่แล้วนะฮะคือ
อืม <laughs> อืม
ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยไปโตเกียวแล้วไปย่านฮาราจูกุกันไหมฮาราจูกุคือย่านที่แบบสาวๆจะแต่งตัวได้สีสันฉูดฉาดแต่งตัวได้แบบว่าสีสันจัดจ้านเสมออะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง
อืม
ณวันที่ผมเห็นเอ่อ มิกาปิกัสโซเซนเซตัวจริงเนี่ยผมก็นึกว่าแบบว่าเด็กเด็กเด็กฮาราจูกุที่ไหนมายืนตรงนี้วะเพราะว่าเจ้าตัว
<laughs>
อยู่ในอยู่ในชุดเสื้อปาก้าสีเหลืองนะฮะถุงเท้า loose sock สีเหลืองรองเท้าสีเหลืองผมสีเหลือง
อืม
แล้วเหลืองไม่ใช่เหลืองแบบไม่ใช่เหลือง
โอ้โฮ
ไม่ใช่เหลืองปกตินะเหลืองเหลืองเหลืองเลมอนนะคุณ ซึ่งแบบมันเป็นเหลืองที่ผมว่า บ้าแล้วอ่ะนี่มีคนที่ทำสีสันตัวเองขนาดนี้เลยเหรอวะซึ่งแบบว่าโอ้นี่คือ เจ้าตัวนะฮะแล้วก็เล็บก็แบบเล็บเจลมาเลยอะไรเงี้ยว้าว
เย็ด
ก็สมกับเป็นผลงานที่เขาแบบวาดออกมาแล้วสีสันแบบนั้นจริงๆนะครับอืม
<chuckles>
ใช่ใช่ซึ่งถือว่าเจ๋งดีนะอันนี้ก็คือคืออ่านิทรรศการมิกาปิกัสโซที่ไปมานะครับผม